สวัสดีค่ะ อิฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a card สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเขาคนนั้นมีข้อความอะไรอยากจะบอกเรามีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ กองที่ 1 2 และ 3 นะ หน้าไพ่จะเหมือนกันนะคะ ใช้สมาธินิดนึงแล้วก็เลือกเลย stop วิดีโอไว้ก่อนก็ได้ โอเคสำหรับคนที่เลือกกองไพ่ใบที่ 1 นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเราก็คือ ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น เอ้าทำไมอ่ะ I'm not happy at all ฉันไม่มีความสุขเลย และใบสุดท้ายโปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉัน โดยไม่เข้าใจเหตุผลของฉันนะ เพิ่งทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ หรือมีอะไรที่ยังไม่ได้เคลียร์กันไหมเดี๋ยวลองไปดูใบที่2ไอ้กองที่2กันดีกว่านะ เขาบอกว่า I find pieces of you in every song I listen to ฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟังเลยนะ แสดงว่าเขาคิดถึงเรามากเลยนะเนี่ย เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว Karma has been served to me เขาทำอะไรให้เราไว้ ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้น งอนกันอีกแล้ว กองนี้ก็งอนกัน กองที่3 เธอเกลียดฉันไหมอ่ะ ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณ I can't love you I can't love anyone else the way I love you ฉันมีเป็นพันสิ่งที่จะพูดกับคุณ แต่มีเป็นพันเหตุผลเหมือนกันที่จะไม่พูดมัน I have a thousand things to say to you and a thousand reasons not to say them แอบชอบเปล่า <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามเพจ starguidance.tarot แล้วก็ช่อง YouTube Star Guidance Tarot ด้วยนะคะ เข้ามา DM พูดคุยกันได้นะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ